สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอบีนะคะ ก็จะมาแชร์ความรู้เรื่อง ป้องกันรอยแตกลายระหว่างตั้งครรภ์ยังไงดีนะคะ จากประสบการณ์โดยตรงแล้วเนี่ยหมอบีเนี่ยก็คือมีปัญหามาก่อนเนาะ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าเออมีเรื่องพันธุกรรมผิวบางทำให้มีรอยแตกเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ง่ายๆนะคะ โดยการที่เราควบคุมน้ำหนักค่ะ น้ำหนักจะต้องขึ้นตามเกณฑ์นะคะ ไม่ขึ้นมากเร็วมากเกินไป ก็เหมือนกับเออผนังเราก็เหมือนลูกโป่งอะเนาะ ยิ่งยิ่งเราขยายเร็วมากเกินไปเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดรอยแตกได้มากขึ้นนะคะ ต้องคุมน้ำหนักให้เหมาะสม ดื่มน้ำให้เยอะนะคะ อย่าลืมทาผิวนะคะ ทาครีมให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวบริเวณหน้าท้องโดยเฉพาะที่จะต้องขยายออกมานะคะ ทำให้ป้องกันเรื่องการแตกลายระหว่างตั้งครรภ์ให้น้อยลงได้หรือว่าความเสี่ยงเกิดได้น้อยลงนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ Doctor Wellbeing แม่หมอบีเป็นอยู่ดีกันด้วยนะคะ